สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับการสถาปนาอาณาจักรอยุธยานะครับซึ่งอาณาจักรอยุธยานั้นถือว่าเป็นราชธานีที่มีความสำคัญ เป็นอันดับ ต้นๆของไทยนะครับซึ่งเป็นราชธานี ที่อยู่ในลำดับที่2ของไทยของเรานะครับซึ่งวันนี้ครูจะพาไปดูการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาว่าเป็นมาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ กรุงศรีอยุธยาหรืออาณาจักรอยุธยาเป็นอาณาจักรของชนชาติไทยสยาม หรือไทยภาคกลางนะครับในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงพุทธศักราช 1894 ถึงพุทธศักราช 2310 มีกรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางอำนาจหรือราชธานีทั้งยังมีความสัมพันธ์ทางการค้ากับหลายชาติจนถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางการค้าในระดับนานาชาติเช่นจีนเวียดนาม อินเดียญี่ปุ่นเปอร์เซีย รวมทั้งชาติตะวันตกเช่นโปรตุเกสสเปนเนเธอร์แลนด์ หรือฮอลันดา อังกฤษ และฝรั่งเศสซึ่งในช่วงเวลาหนึ่งนะครับเคยสามารถขยายอาณาเขตประเทศสราช ถึงรัฐชาน หรือรัฐฉานของพม่านะครับอาณาจักรล้านนามณฑลยูนนาน อาณาจักรล้านช้างอาณาจักรขอมและคาบสมุทรมาลายูในปัจจุบันนะครับ อันนี้คุณครูจะมีภาพประกอบ สไลด์บรรยายด้วยนะครับซึ่งนี่ก็เป็น แผนผังของอาณาจักรอยุธยาในช่วงเริ่มต้นนะครับ สังเกตว่าอยุธยาจะมีแม่น้ำล้อมรอบนะครับอยุธยาเหมือนเป็นเกาะกลางแม่น้ำ นะครับก็คือมีแม่น้ำที่สำคัญซึ่งเป็นแม่น้ำที่เป็นสายเลือดของประเทศไทย นั่นก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ซึ่งแม่น้ำเจ้าพระยาก็ถือว่าเป็นแม่น้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับซึ่งอยุธยาก็ได้ใช้ประโยชน์จากแม่น้ำนี้ในด้านการทำสงครามนะครับโดยเป็นที่ป้องกันข้าศึก ในการมารุกรานอยุธยาก็จะมีแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ กั้นไว้อยู่นะครับและก็ใช้ในการเกษตรกรรม นะครับ การคมนาคมขนส่งนะครับการค้าขายโดยเฉพาะอยุธยาเนี่ยที่ขึ้นชื่อเลยก็คือตลาดน้ำนะครับซึ่งนักเรียนก็ถ้านักเรียนได้มีโอกาสได้ไป ศึกษาดูงานหรือไปเที่ยวที่อยุธยานะครับหรือมีญาติหรือมีพ่อแม่ไปทำงานที่อยุธยาเรียนก็จะได้แวะไปชมสถานที่จริงนะครับก็จะมีความตื่นเต้นและก็จะได้เห็นสถานที่จริงนะครับ และมีความเข้าใจบริบทของความเป็นอาณาจักรอยุธยามากขึ้นนะครับ การสถาปนากรุงศรีอยุธยานั้นนะครับในบทเรียนของเรา ได้ระบุว่าเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 1893 ในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองนะครับซึ่งครูได้นำ พระบรม รูปนะครับของสมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะครับหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองนะครับมาประกอบสไลด์บรรยายนี้ด้วยนะครับ แต่ที่ผ่านมาได้มีการคำนวณปรับเทียบ วันเดือนปีทางจันทรคตินะครับที่มีระบุ ไว้ในพระราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐความว่าศักราช 712 ขานสกนะครับขานสกก็คือขานศักราชนะครับ วันศุกร์นะครับขึ้น6ค่ำเดือน 5ว่าตรงกับวันศุกร์ที่ 4 มีนาคมจุลศักราช 712 จากนั้นบวก 1181 เข้าไปเพื่อแปลงจุลศักราชให้เป็นพุทธศักราช จึงได้ตรงกับวันศุกร์ที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 1893 และเผยแพร่กันโดยทั่วไปนั้นหากพิจารณาและปรับแก้ให้สอดคล้องกับปฏิทินไทยสากลที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งขึ้นปีใหม่ในวันที่ 1 มกราคม วันสถาปนาจะตรงกับวันศุกร์ที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 1894 นั่นเองนะครับหรือตรงกับคริสต์ศักราช 1351 นั่นเองครับอันนี้ นะครับหากนักเรียนได้ศึกษาทำความเข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับในหนังสือเรียนนักเรียนก็จะได้รับข้อมูลความรู้ความเข้าใจเพิ่มเติม หรือนักเรียนสามารถใช้ Google นะครับเสิร์ชหาข้อมูลได้นะครับหรือใช้ การศึกษาข้อมูลในแอปพลิเคชันต่างๆนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เป็นยุคของเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับนักเรียนสามารถที่จะเชื่อมโยงเทคโนโลยีแบบ globalization นะครับคือเรียนรู้ได้ในทุกที่ทุกเวลานะครับ แต่ในเบื้องต้นครูได้นำเอาการสถาปนากรุงศรีอยุธยานะครับซึ่งที่คุณครูได้แจ้งว่า ในบทเรียนของเรานั้นระบุว่าเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1893 ในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรืออู่ทอง หรือพระเจ้าอู่ทองซึ่งพระองค์ก็เป็นปฐมกษัตริย์ ของกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับ แต่ในตัวหนังสือสีแดงๆที่ครูได้ระบุไว้นั้นนะครับเขาบอกว่าที่ผ่านมาได้มีการเปรียบ การคำนวณปรับเทียบนะครับไม่ใช่เปรียบเทียบนะครับปรับเทียบวันเดือนปีทางจันทรคติ นะครับที่มีระบุในพระราชพงศาวดารกรุงเก่า นะครับ ก็จะตรงกับปีพ.ศ. 1894 นั่นเองนะครับ ยังไงนะครับในคำบรรยายในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับคุณครูจะพยายามเอาเนื้อหาสาระที่มี ความรู้นะครับสามารถที่เรียนรู้ได้นะครับมาให้นักเรียนได้เรียนรู้ อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้ ขอจบการบรรยายเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีนักเรียนทุกคนครับสวัสดีครับ